คะวันนี้วันฟินเวอร์ความฟินเวอร์การันตีโดยใครคะ
การันตีโดยพวกเราทุกคนครับ
นี่
นี่พี่ตอนพวกผมซ้อมกันคือมันมากเลยนะ
ครับ
ทำไมครับ
โมแล้วโม
มันเหมือนถั่ว
มันมากเลยหัวไม่ได้สัก
เมื่อวานปล่อยมุกไปเล่น
ขอโทษ
ไม่คือมันสนุกจริงๆมันสนุกจริงๆครับเพราะว่าแต่น้องๆแต่ละคนแล้วก็พวกผมเนี่ยคือพวกผมมายกเว้นเพราะว่าความสามารถไม่เท่าน้องๆเขา
เฮ้ยว่าไปพี่
ไม่พวกผมนี่
พวกผมอ่ะพี่มาอยู่ทีมผมด้วย
อ๋อเราอยู่ทีมเดียวกันโอเค
ไม่คือแต่ละคนเนี่ยเขามีความสามารถกันอยู่แล้วที่ทุกคนเคยเห็นเพราะน้องๆเป็นศิลปินกันอยู่แล้วนะครับแล้วงานเนี้ยเหมือนกับทุกคนปล่อยเต็มอ่ะจัดเต็มพวกผมก็เลยต้องปล่อยจอยไปด้วยลืมอะไรก็ต้องปรึกษาน้อง
อ๋อนึกว่าลืมอะไรก็ปล่อยให้น้องๆเขาแบก
ไม่ต้องเรียกได้ว่าทุกคนมีแบบว่าศักยภาพแล้วมีความสามารถเฉพาะแบบของตัวเอง
ใช่แล้ว
พอมารวมกัน7คนก็เลยแบบมีความโบ๊ะบะมีความแบบสนุกสนานอยู่บนนั้น
ไม่แต่ว่าต้องบอกว่าพี่ๆต้องบอกว่าพี่ๆทั้งสองคนอ่ะพี่แจมกับพี่ฟิล์มอ่ะหนูก็เซอร์ไพรส์นะกับโชว์พี่ๆเพราะว่าหนูไม่เคยเห็นพี่ๆแบบร้องแล้วก็เล่น
คือไม่คิดว่าพวกพี่จะทำอะไรแบบนี้ได้ใช่ไหม
คือบอก
หมายถึงว่าคุณมาในลุคพระเอกกันไง
อ๋อ
อันนี้ก็
เลย
ก็จะถอดอย่างเดียวเลยช่วงนี้
พระเอกอ่ะ
ต้องบอกว่าวันนี้อย่างผมเห็นคุณฟิล์มนะครับครั้งที่แล้วที่เราผมเห็นเขาเต้นเพลงโซโล่พยายามจะเต้นตอนนั้น
พยายามจะ
จนถึงวันนี้เดี๋ยวคุณรอดู
พยายามเหมือนเดิมครับ
เฮ้ยวันนี้ต้องมีคนโดนขโมยหัวใจ
spoil เหรอนี่คือ spoil ใช่ไหม
ไม่รู้นะครับ
อีกแป๊บนึงเดี๋ยวก็รู้
อะไรครับ
พูดถึงตัวเองหรือเปล่า
หมายถึงว่าผมจะโดนขโมยหัวใจอ๋อหัวใจไม่อยู่กับตัวเองแล้วครับอยู่นี่อยู่นี่
อย่ากรี๊ดดังอย่ากรี๊ดดัง
นึกว่าอยู่กับคนนั่งก้า
ไม่ก็อย่างที่บอกว่าคอนเสิร์ตนี้เป็นวันฟินเวอร์นะฮะยังไงในงานนี่ฟินกันแน่นอนฟินกันแบบเวอร์นี่เป็นแค่น้ำจิ้ม
ใช่แล้วนี่เป็นแค่คำถามเดียวที่เราตอบนะ
ครับ
ใช่
คืออย่างนี้ทางช่องวันเขาอยากรู้ว่าแต่ละคนจะได้ทำอะไรที่ไม่เคยทำมาก่อนอ่ะเริ่มจากหนูเลยไดมอนด์
ครับผมนะครับ
ใช่โชว์ครั้งนี้
โอ้เซอร์ไพรส์จริง
ไม่เคยทำมาก่อนน่า
โชว์ซิกแพค
มันสุดแล้วล่ะใช่เป็นเพลงที่
ใช้คำว่ามันสุดด้วย
ผมว่าน่าจะต้องแบบก็ไปฟิตหุ่นมา
เฮ้ย
คาดหวังได้ไหมอ่ะ
ก็รอดูครับ
รอดู
ดีไหม
อ่ะบอส
บอส
ก็สิ่งที่ไม่เคยทำก็จะเป็นแบบว่าเรื่องการแรปอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมใช่ติดสำเนียงคุณมาไงแรปก็อย่างเงี้ยนะครับผมใช่ใช่
แล้วคุณนะครับ
ก็สิ่งที่ไม่เคยทำนะฮะก็
บอก
เลียนแบบน้องจริงๆมันก็ทำมาหมดแล้ว มันทำมาหมดแล้วแต่ว่า
อะไรมันเซอร์ไพรส์ในงานนี้
ฉีกเสื้อแล้วหรือฉีกกางเกง
ฉีกกางเกงเลยเหรอ
ครั้งที่แล้วฉีกเสื้อครั้งนี้ฉีกกางเกง
โอ้โห นี่ตะลึงกันทั้งงานแน่นอน
อาจจะเป็นฉีกหัวใจคนดูหรือเปล่า
เฮ้ย คุณก็มาหยอดมุกจีบตลอดเลยอ่ะ
คนข้างๆว่าไงอ่ะ
ไม่คือทุกๆครั้งอ่ะมันก็
เก่งเกิน
คืออ้าวแล้วยังจีบกันอยู่เลย
พอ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 
นั่นแหละครับผมครั้งนี้ก็เป็นอีกหนึ่งความท้าทายที่
ครับ
ที่คือโชว์เนี้ยมันไม่ได้โชว์คนเดียว
ครับ
โชว์คือเหมือนอารมณ์เหมือน battle กันเลยอ่ะอันนี้ก็ต้องมารอดูว่าจะเป็นอะไร
Secret Show Secret Show
Secret Show
เฮ้ย คุณมี feat ปะเนี่ย feat กับใครปะเนี่ย
ฮะ ไม่บอกครับไม่บอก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 
โอเค
เอิญเอิญอ่ะเอิญเอิญมีอะไรบ้าง
สำหรับเอิญเหรอคะก็น่าจะได้เห็นเอิญเต้นมากขึ้นมั้งคะในแบบว่าในรูปแบบอะไรเขาเรียกว่าของการทำงานปกติคือหนูจะเต้นใน
ครับ
TikTok อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าอันนี้ก็คือโดนจับมาเต้นแบบว่าจริงจังค่ะ ก็ฝากเนื้อฝากตัวค่ะ
คาดหวังอะนะแบบตัวเป็นสาวมากขึ้นจะเต้นอะไรที่แบบ
ใช่
เพิ่ง19มันมาดเลย
เอ้ย
มาเดินถามนะว่าโตแล้วเซ็กซี่ได้ไหมบอกโตแล้วเซ็กซี่ได้
เออ
เอ้ย
ขนาดม่อนยังเซ็กซี่เลยอะ
ก็เวอร์
เอาแม่สีเข้าผมนะคะหรือว่าชุดมันเหมาะ
ความสามารถไม่มีเน้น costume ไว้ก่อนครับ
โอ้ย
มันเหมาะกับอากาศบ้านเราเนาะ
ใช่ครับมันเหมาะกับอากาศบ้านเราครับ
ช่วงนี้
เพราะว่า
ก็หนาว
ถ้าแต่งตัวธรรมดาผมจะไม่มีอะไรไปสู้คนอื่นเขาเลยผมเลยต้องแต่งตัวเด่นกว่าคนอื่นไว้ก่อน
อันนี้เขาเรียกว่าแต่งตัวแบบขาดความอบอุ่นหรือเปล่า
ขอก้อนหน่อย
เออผมไม่ขาดความอบอุ่นครับ
แต่ว่ามีความแบบแปลกใหม่แน่นอนเนาะ
มีความแปลกใหม่แน่นอนครับในโชว์ของผมก็ดูจากชุดแล้ว ก็ไปลุ้นเอาเองว่าโชว์ของผมจะเป็นยังไง
เฮ้ยหรือจะชุดนี้หรือเปล่าเออ
อ่ะ
เอาออฟโรดออฟโรด
เอาคุณยังไงอ่ะคุณยังไงอ่ะ
คือแอลกันไม่หยุด
คุณของผมเนี่ยรู้สึกว่า character ของตัวของพวกเราเนี่ยรู้สึกว่าโดดเด่น คือเห็นเลยว่าใครแบบเป็น character ยังไงตามเสื้อผ้าใช่ไหมแต่สิ่งที่รู้สึกว่าไม่เคยทำเลยคือการ collab
อืม
เออการ collab
battle เหรอ
การ collab โชว์เอ้ยหรือว่าจะเรียกว่าที่พี่แจมบอกก็ได้ว่า battle อะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆ
Battle
บางทีมันอาจจะไม่ใช่แค่ battle ไง
ครับ
อาจจะเป็น collab รวมเป็น
ร่วมกัน
ภาพใหม่
อืม
ที่ไม่เคยเห็นที่ไหนรวมที่นี่ที่แรกกับ oneฟินเวอร์เพราะเราก็มารวมกันแบบนี้เป็นครั้งแรกด้วย
ใช่
ครับ
เพราะฉะนั้นแล้วใครที่มาก็จะได้เห็นที่นี่เป็นครั้งแรกแน่นอน
ครับ
กับการ collab ครับ
ของผมก็เป็นภาพใหม่เหมือนกันที่ก็เป็นการ perform อีกแบบหนึ่งที่คนก็จะไม่เคยเห็นอะไรอย่างเงี้ยครับ
เป็นกล้าม
อะไรเนี่ย
เป็นกล้ามโชว์
ไม่ให้ดู ก็จะเป็นแบบภาพใหม่ๆ ซึ่งผมรู้สึกว่าอย่างที่บอกว่าพอมันเป็น unit ที่เป็น 7 คนนะเนาะมันอาจจะมีการผสมผสานเป็นตาม mystery box รวมกันมาเป็นในมุมที่คนยังไม่เคยเห็น
ใช่
เป็นเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งมันเหมือนกับแบบว่าเอาใบกะเพราไปผัดกับใบเหลียง
ชื่อ ออกมาเป็น
ออกมาเป็นอะไร
ใบเหลียงผัดใบกะเพรา
ใบเหลียงผัดใบกะเพรา
Yeah
มันก็อาจจะเป็นอีกแบบหนึ่งวันนี้วัตถุดิบทั้ง7 อย่างมารวมกันแล้วก็ปั่นรวมกัน
ก็จะกลายเป็นอกไก่ปั่น
อีกรสชาติ
อีกรสชาติหนึ่ง
เออ
เนี่ยก็แบบนี้แหละครับบรรยากาศบนเวที น่าจะประมาณนี้แหละ
ครับ
เริ่มขายขำกี่โมงก่อน
มีคนบอกว่าจะมีการเสียน้ำตาเกิดขึ้น
การเสียน้ำตาเกิดขึ้น
เฮ้ยไอ้นี้ต้องรอดู เพราะว่าเราพูดเยอะไม่ได้
จริง
ก็ไม่รู้จะเสียน้ำตากับเรื่องอะไร อันนี้ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้ว่าจะเสียน้ำตาเพราะว่าเศร้าหรือเพราะว่า
มีความ
ขำจนท้องแข็งหรือว่าดีใจ
ว่าจะฟูแบบความรู้สึกอะใจ
ใจฟู fulfill ครับ
คิดบวกดี
ต้องรอดูต้องรอดู
ครับผม
ค่ะ
ครับ
ใช่วันนี้ขอบคุณวันนี้เซ็นทรัลลาดพร้าวรถติด
เออรถติดเพราะเนี่ยเอิญเลยขอบคุณเลย
ไปเดินบอกเลย
เฮ้ยเราติดมาทุกคน
รับผิดชอบไปเลย
ก็ก่อนอื่นเลยขอขอบคุณทุกคนนะคะที่
ขอบคุณครับ
ลงทุนซื้อบัตรมาดูพวกเราแล้วก็มาให้กำลังใจพวกเรานะคะก็ส่วนในวันนี้นะคะก็เชื่อว่าหลาย
อ่าฮะ
ๆ คนน่าจะตื่นเต้น แล้วก็อยากที่จะแบบว่าทำให้เต็มที่
ใช่ครับ
เพื่อทุกคนแล้วนะคะ ก็ฝากทุกคนเต็มที่ไปกับเราด้วยนะคะ
ครับผมฝากด้วยนะครับ
พวกเรา ทั้งเจ็ดคนเนี่ยพร้อมมามอบความสุขให้ทุกคนอย่างแน่นอน ก็
ครับผม
สมกับชื่อนะครับผมวันฟินเวอร์นะครับมาให้กำลังใจพวกเราแล้วก็เดี๋ยวพวกเราจะมอบความสุขให้กับทุกๆคนกลับไปด้วยครับ
ครับผม
ครับผม
รถติดไม่เป็นไรครับ มีรถไฟฟ้า
เออ
นึกว่าจะเล่นมุกอะไรสักอย่าง
โอเคครับ
ค่ะเดี๋ยว insert หน่อยค่ะ insert ก็คือโบกไม้โบกมือไปได้
เดี๋ยวมาเลยนะ